มันเสียเวลา แชร์ออกไปเซ่แชร์ออกไปจัดของขวัญมา 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์ออกไป 9,999 แล้วแชร์ออกไปเนี่ยผมดีใจเดี๋ยวนี้คนดูผมเยอะขึ้นมากมายมหาศาลบอกไม่ถูก นะ จริงๆ นะ กดแชร์ออกไปแซ่แชร์ออกไป แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม จัดมาขอบคุณมากสำหรับดอกกุหลาบพิมพ์เข้ามาเลยแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ไปติดตามผมได้ที่บ้านแดง นะ ติดตามผมที่บ้านแดงได้ ในช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ นะ ผมดูแลรายการอยู่ประจำแหละกดแชร์ออกไปเซ่เข้ามากันตั้งเยอะแยะ กดแชร์